สวัสดีจ้า พบกับช่อง บีมเรื่องแบงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง การทำ YouTube ได้เงินจริงไหมนะครับนั่นแหละนะครับ ก็คือประมาณนี้เลย นะครับ การทำ YouTube ได้เงินจริงหรือเปล่า ก็คือวันนี้ผมก็จะมาพูดให้ฟังกันเลยว่าทำ YouTube แล้วได้เงินจริงไหมนะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เราก็จะมาพูดให้ฟังกันเลยนะครับผมไปดูเลยครับ ก็อันดับแรกเนาะที่ผมก็จะมาตั้งเนื้อหาวันนี้นะครับ ก็คือ ทำ YouTube เนี่ย จะได้เงินต่อ YouTube ได้เงินเดือนเท่าไหร่ นะครับ ทำ YouTube ได้เงินมาประมาณกี่ปีแล้ว และทีนี้เนื้อหาเนี่ยมีคนดูหรือเปล่า นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ และทีนี้ <coughs> เนื้อหานะครับ ที่เราทำไปเนี่ย มันจะมีคนสนใจหรือเปล่านะ อย่างเช่นคลิป โปรเน็ตใช่ไหม ที่เราทำไป นะครับ ทำไปเมื่อตะกี้นี่เองนะ แล้วทีนี้เมื่อวานผมทำไปใช่ไหม และมีคนดูเนี่ย คิดเป็นเนี่ย 0.01 นะครับ ก็ได้เงินมานะท่านผู้ชม เข้าที่ ดอลลาร์ของเรานะท่านผู้ชม มันจะคิดของเราอ่ะมันจะเป็นประมาณเนี้ยนะ ก็คือมันจะคิดเป็นดอลลาร์นะ มันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะ คิดเป็นเขาจะให้ มันจะให้เป็น คนละ1ดอลลาร์ นะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะ โอเคไหม เนื่องจากเราทำ YouTube เนี่ย ก็คือเวลาเราทำ YouTube ใช่ไหม มันจะคิดเป็นดอลลาร์ดอลลาร์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะ ถ้ามันขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่มีการอัปโหลดลง YouTube มันจะไม่มีการคิดให้เรา นะครับ ถ้ามีคนดู มันก็จะคิดเป็นดอลลาร์ให้เรานะ นั่นเองนะครับ ถ้าคนดูมากคิดเป็น2ดอลลาร์ นะครับ เราก็ได้ตังค์นะครับ ขั้นต่ำก็คือ100ดอลลาร์100ดอลลาร์คือเท่ากับ 3,000 นะครับ ถ้าเป็น346ดอลลาร์ นะครับ เขาจะคิดเป็นประมาณ60,000 กว่าดอลลาร์นั่นเองนะครับ 60,000 บาทนะไม่ใช่ 60,000 กว่าดอลลาร์นะครับ <laughs> โอเคไหม 60,000 ดอลลาร์เนี่ยเท่ากับประมาณโอ้โห100,000นะคุณผู้ชม 60,000 ดอลลาร์ถือว่าเยอะนะ ล้านหนึ่งนะคุณผู้ชม ประมาณ2 ล้านนะคุณผู้ชม20,000 กว่าบาท 20,000 ล้านกว่า2 ล้านกว่าแสนนะคุณผู้ชม นั่นแหละนะครับ ถือว่าเยอะนะ ต้องทำให้มีผู้ติดตามเพิ่มเป็นล้านนะครับ ที่เพิ่มมาเป็นแสนนะท่านผู้ชม ยิงแอดโฆษณา นะครับ การทำ YouTube นะ มีคลิปอื่นเป็นคลิป YouTube อะนะท่านผู้ชม นั่นแหละครับ ลองไปทำกันดูนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ใครอยากจะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนับสนุนให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบายอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง บีมในช่องใน Facebook ให้ด้วยนะครับ โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว